หลวงพ่อเงินเทิดไทยองค์ราชันค่ะ
ค่ะดิฉันนางพรประเสริฐนามนา ปฏิบัติงานเจ้าที่ประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลโพทะเลได้รับมอบหมายจากท่านผอ.พนมปทุมสูตรผู้อำนวยการโรงพยาบาลโพทะเลได้มาทำหน้าที่พิธีกรในวันนี้ค่ะ และขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานสมโภชวัดหลวงพ่อเงินบางคลานกำเนิดหนึ่งร้อยเก้าสิบสามปีวัดหลวงพ่อเงินบางคลานบูชาหนึ่งร้อยหนึ่งปีหลวงพ่อเงินเทิดไทยองค์ราชันระหว่างวันที่สามถึงสิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ
ค่ะสำหรับดิฉันวันนี้นะคะรับหน้าที่โดยนะคะ สายสุนีปิลานนท์ค่ะนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการเทศบาลตำบลโพทะเลโดยได้รับมอบหมายจากท่านนายกกิติศักดิ์ดวงปัญญาสว่างนายกเทศมนตรีตำบลโพทะเลได้มอบหมายให้นะคะดิฉันมาทำหน้าที่พิธีกรอันทรงเกียรติในวันนี้ซึ่งได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญตรงที่ว่าประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าของพี่น้องชาวบางคลานแล้วก็ชาวจังหวัดพิจิตรนั่นก็คือประวัติหลวงพ่อเงินพุทธโชติค่ะ
ค่ะสำหรับองค์ประธานจัดงานพระครูพิสุทธิวรากรรักษาการเจ้าวาดวัดบางคลานพร้อมด้วยคณะกรรมการวัดคณะกรรมการมูลนิธิหลวงพ่อเงินค่ะและได้รับความร่วมมือจากทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะทั้งส่วนราชการประกอบด้วยอำเภอโพทะเลเทศบาลตำบลโพทะเลสถานีตำรวจภูธรโพทะเลรพสตบางคลานและตำบลท่านั่งรวมถึงวิทยาลัยชุมชนพิจิตรคณะครูโรงเรียนต่างๆนะคะและยังรวมถึงผู้นำท้องที่ผู้นำชุมชนอสม และพี่น้องชาวตำบลบางคลานทุกท่านนะคะเราร่วมด้วยช่วยกันค่ะเพื่อให้การจัดงานนะคะ ให้กับหลวงพ่อเงินนะคะที่พวกเรา สักการะบูชาเป็นที่ยึดเหนี่ยวในใจของเรามาอย่างยาวนานนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
ค่ะก็ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะคะคนละไม้คนละมือนะคะรวมเป็นงานอันยิ่งใหญ่นะคะเทิดไทยองค์ราชันในวันนี้นะคะค่ะในช่วงนี้นะคะจะขออนุญาตนะคะประชาสัมพันธ์เพจนะคะเนื่องจากว่าเรามีการไลฟ์สดนะคะก็ขอเชิญมากดไลค์และก็กดแชร์นะคะในเพจหลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลานหนึ่งร้อยเก้าสิบสามปีนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะร่วมด้วยช่วยกันประชาสัมพันธ์งานของจังหวัดพิจิตรเรานะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะคนละไม้คนละมือนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อให้พี่น้องชาวจังหวัดอื่นๆได้ชมนะคะงานครั้งประวัติศาสตร์อันสำคัญของหลวงพ่อเงินพุทธโชติของพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรของเราค่ะ
ใช่ค่ะตลอดสิบวันสิบคืนของการจัดงานนะคะ ชมมหรสพสมโภชฟรีเรียกว่าเที่ยวฟรีชมฟรีกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปิดทองไหว้พระเสริมบุญบารมีนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลบูชาวัตถุหลวงพ่อเงินนะคะรวมไปถึงคาราวานสินค้านะคะน้องนี
ใช่ค่ะ
ทั้งอุปโภคบริโภคมากมายไม่ว่าจะเป็นสินค้าท้องถิ่นอาหารพื้นบ้านนะคะก็มีให้เลือกกันนะคะตรงนี้ในงานของเรานะคะก็ยังไงแล้วนะคะเชิญชวนทุกท่านที่จะได้มาเที่ยวชมงานวันนี้วันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะงานเราจะมีจนถึงวันที่สิบสองธันวาคมนะคะยังเหลือเวลาที่ทุกท่านจะได้มาเที่ยวงานที่วัดหิรัญญารามของเรานะคะค่ะตลอดในเรื่องของการจัดงานตรงนี้นะคะเราก็จะมีการ
ค่ะ ค่ะ
ตรวจวัดอุณหภูมิตามมาตรการอะไรคะน้องนี
ใช่แล้วค่ะ ค่ะก็ตามวิถีชีวิตใหม่นะคะในแบบยุค New Normal นะคะก็ขอเชิญชวนนะคะพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวชมงานในวันนี้นะคะก็ได้ให้ความร่วมมือสวมหน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะและที่สำคัญก็ยังจะต้องสแกนไทยชนะด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทุกท่านและก็ที่สำคัญเว้นระยะห่างทางสังคมสักนิด Social Distancing เพื่อความปลอดภัยของทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะนะคะสำหรับไฮไลท์ของงานของเรานะคะจะมีในส่วนของการแสดงแสงสีเสียงตำนานหลวงพ่อเงินเทพเจ้าคู่แผ่นดินถิ่นบางคลานของเรานะคะย้อนไปเมื่อวันที่สามธันวาคมค่ะน้องนีเราก็เป็นการแสดงแสงสีเสียงที่เกี่ยวกับประวัติเมืองนครชัยบวรนะคะกำเนิดเด็กชายเงินแล้วก็สู่สามเณรเงิน
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
แล้วก็เมื่อวันที่หกธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
ใช่แล้วค่ะก็จะเป็นเรื่องราวประวัตินะคะของพระเงินพุทธโชติค่ะและวันนี้นะคะก็จะเป็นการรวมเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่วันที่สามวันที่หกและวันนี้ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะได้เรียงร้อยเรื่องราวนะคะให้ทุกท่านได้รับชมกันไม่ว่าจะนั่งรับชมอยู่ที่บริเวณงานของเราตรงนี้เวทีการแสดงตรงนี้รวมถึงท่านที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะน้องนีบอกเรื่องเพจของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะสำหรับนะคะพี่น้องประชาชนที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะจะได้ชมได้กันอย่างต่อเนื่องก็ขอเชิญชวนนะคะพี่น้องประชาชนนะคะร่วมกันกดไลค์แล้วก็กดแชร์ที่เพจหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหนึ่งร้อยเก้าสิบสามปีค่ะวันนี้นะคะนอกจากเราจะมีงานประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของพี่น้องชาวบางคลานแล้วเนี่ยเราลองมาร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะอนุรักษ์แม่น้ำพิจิตรเก่าซึ่งเป็นแม่น้ำที่มีสายทอดยาวตั้งแต่บางคลานถึงจังหวัดพิจิตรเป็นแม่น้ำที่ทรงคุณค่าและมีประวัติศาสตร์นะคะที่ให้ลูกหลานนะคะได้ช่วยกันอนุรักษ์นะคะแม่น้ำพิจิตรเก่าของเราเนี่ยมีเอกลักษณ์ที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าใสค่ะ
ใช่
ค่ะตลอดทั้งปีเนี่ยก็คือจะใสต่อเนื่องนะคะก็ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องนะคะชาวบางคลานนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะน้ำดีดินดีนะคะก็หล่อเลี้ยงชีวิตนะคะและก็ขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะคะนอกจากที่นี่จะมีนะคะแม่น้ำพิจิตรเก่าที่ใสไหลเย็นแล้วพื้นที่การเกษตรที่นี่ก็ดีเยี่ยมด้วยเช่นกันเพราะว่าดิฉันเคยมากราบนมัสการหลวงพ่อเงินและเคยได้มีโอกาสแวะเวียนเยี่ยมร้านค้าเกษตรพื้นบ้านมะม่วงที่นี่นะคะอร่อยมากเลยนะคะแล้วก็ยังมีหม่อนมันเบอรี่ที่นี่ก็หวานกรอบอร่อยมากเพราะว่าน้ำดีดินดีก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะคะจังหวัดใจใกล้เคียงกับเราได้ทราบว่าที่ถิ่นบางคลานของเราเนี่ยไม่เพียงแต่ที่มีหลวงพ่อเงินอันศักดิ์สิทธิ์แล้วผลไม้ที่นี่ก็อร่อยด้วยค่ะ
ค่ะก็ไม่ว่าจะเป็นสินค้าท้องถิ่นอาหารพื้นบ้านของเราตรงนี้ตำบลบางคลานก็ไม่น้อยหน้าค่ะที่อื่นอย่างแน่นอนนะคะค่ะแล้วช่วงนี้นะคะน้องดีเราคงจะได้ขออนุญาตที่จะนำสู่พิธีการนะคะเปิดการแสดงแสงสีเสียงและสื่อผสมตำนานหลวงพ่อเงินเทพเจ้าคู่แผ่นดินถิ่นบางคลาน
ค่ะ ค่ะ
วันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตกราบเรียนนะคะนายสุพจน์รัตนรุ่งเรืองนะคะรักษาราชการแทนนายอำเภอโพธิ์ทะเลนะคะขึ้นกล่าวรายงานการจัดงานในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ค่ะและขอกราบเรียนเชิญท่านรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรท่านประธานในพิธีให้เกียรติรับฟังคำกล่าวรายงานพร้อมกล่าวเปิดการแสดงแสงสีเสียงตำนานหลวงพ่อเงินเทพเจ้าคู่แผ่นดินถิ่นบางคลานขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านรังสรรค์ตันเจริญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร การจัดงาน แสดงแสงสีเสียง ประวัติและจริยวัตรหลวงพ่อเงินในครั้งนี้ เป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานสมโภช วัดหลวงพ่อเงินบางคลาน กำเนิดหนึ่งร้อยเก้าสิบสามปี วัดหลวงพ่อเงินบางคลานบูชาหนึ่งร้อยหนึ่งปี หลวงพ่อเงินเทิดไท้องค์ราชัน โดยคณะกรรมการมีความคิดเห็นตรงกันว่าเพื่อส่งเสริมความสำคัญของสายน้ำโดยเฉพาะแม่น้ำพิจิตร ซึ่งถือว่า แม่น้ำที่สร้างประวัติศาสตร์วัฒนธรรมประเพณีและความเป็นอยู่ควบคู่กันไป เพื่อให้ผู้ชมได้รำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น โดยอาศัยแม่น้ำพิจิตรสายนี้เช่นเมืองนครชัยบวรเมื่อปีพศหนึ่งพันสี่ร้อย เมืองสะหลวงเมื่อปีพศหนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง ต้นกำเนิดเมืองพิจิตรและประวัติหลวงพ่อเงินพุทธโชติพระอริยสงฆ์ผู้สร้างวัดวังตะโกหรือที่เรียกกันว่าวัดหลวงพ่อเงินบางคลาน ในปัจจุบันเรียกเป็นทางการว่าวัดหิรัญญารามวัดวังตะโก ซึ่งในอดีตการเดินทางและการใช้ชีวิตประจำวันของหลวงพ่อเงิน จะใช้แม่น้ำพิจิตรในการออกบิณฑบาต และการสร้างสรรค์ความเจริญให้กับวัดหิรัญญารามวังตะโกแห่งนี้ และในส่วนของชุมชนที่เข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมการพัฒนาให้ควบคู่กันไปคือ กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลบางคลาน โดยการนำของท่านกำนันสมปองพรธดาวิทย์ ในส่วนของเทศบาลตำบลบางคลานโดยการนำของนางสาวณัฐิมาพรธดาวิทย์นายกเทศมนตรีตำบลบางคลาน ได้ดำเนินการจัดทำโครงการเพื่อการท่องเที่ยว ในชื่อตลาดน้ำวัดบางคลาน ซึ่งปัจจุบันได้รับงบประมาณจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นประมาณเก้าล้านบาทเศษ ซึ่งกำลังดำเนินการอยู่ณบริเวณที่ทำการแสดงแสงสีเสียงในวันนี้ และยังดำเนินการของบประมาณเพิ่มเติม เพื่อให้โครงการมีความสมบูรณ์รองรับนักท่องเที่ยวได้อย่างหลากหลายและมีคุณภาพต่อไป บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้กรุณาเปิดงานการแสดงแสงสีเสียงประวัติและจริยวัตรของหลวงพ่อเงินขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการท่านพระครูพิสุทธิวรากร ผู้รักษาราชการแทนเจ้าอาวาสวัดหิรัญญาราม เรียนท่านรักษาราชการแทนนายอำเภอโพธิ์ทะเล ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางคลานท่านกำนันตำบลบางคลาน นะครับท่านคณะกรรมการจัดงานในวันนี้รวมถึงพี่น้องชาวตำบลบางคลานที่รักทุกๆท่านครับ ผมนะครับ นายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรครับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานเปิดงานที่สำคัญยิ่งนะครับเป็นงาน แสงสีเสียง ประวัติและจริยวัตรของหลวงพ่อเงิน วัดหิรัญญารามนะครับหลายท่านนะครับที่เป็นบุคคลที่อื่นอาจจะไม่รู้จักนะครับแต่ถ้าบอกว่าวัดบางคลานนะครับหรือวัด บางคลานหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับจะรู้จักกันทั่วประเทศนะครับเป็นวัดที่ถือได้ว่า เป็นวัดเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์นะครับของจังหวัดพิจิตร เป็นวัดที่มีชื่อเสียงนะครับมีผู้คนหลั่งไหลกันมากราบหลวงพ่อเงินนะครับมาสักการะท่านอยู่เนืองๆโดยมีการปฏิบัติสืบเนื่องกันมาแต่โบราณกาลครับ หลวงพ่อเงินนะครับ ได้สร้างวัดนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ท่านสร้างและท่านก็จำพรรษาอยู่ที่วัดนี้ด้วยนะครับตามประวัติการสร้างวัดนี้เกี่ยวเนื่องกับบารมีและปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อเงินเป็นจำนวนมากครับ นอกจากนี้หลวงพ่อเงินเองก็เป็นที่กล่าวขานล่ำลือกันว่านอกจากท่านที่จะเป็นพระสงฆ์ที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย ของพระพุทธศาสนาแล้วท่านยังเป็นผู้ที่มีคุณพิเศษ ทางด้านวิชาอาคมไสยเวท มีเมตตามหานิยม คงกระพันชาตรี ในระดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับแม้กระทั่งพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ยังทรงมานะบากบั่น ฝากพระองค์เป็นศิษย์เพื่อศึกษาวิชาอาคมจากหลวงพ่อเงิน ของเรานะครับ สิ่งที่ผมได้กล่าวและได้เรียนให้พี่น้องชาวตำบลบางคลานได้ทราบ ก็จะแสดงให้เห็นว่า วัดหิรัญญารามหรือวัดบางคลานของเรา เป็นวัดที่สำคัญและมีชื่อเสียงที่ผู้คนส่วนใหญ่ทั่วประเทศอยากมาเที่ยวอยากมากราบไหว้หลวงพ่อเงินอยากมาบูชาหลวงพ่อเงินเพื่อเก็บไว้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต นะครับสำหรับงานในวันนี้ก็เป็นการเริ่มมิติใหม่ในการจัดแสดงแสงสีเสียงครับซึ่งจะทำให้พี่น้องชาวตำบลบางคลานและพี่น้องตำบลใกล้เคียงหรืออำเภอใกล้เคียงได้รับทราบถึงประวัติความเป็นมาของวัดบางคลาน ประวัติและจริยวัตรของหลวงพ่อเงินที่ถูกต้องนะครับมากยิ่งขึ้น จะทำให้พวกเราชาวตำบลบางคลาน มีความภาคภูมิใจ ว่า ครั้งหนึ่งที่เราเกิดในตำบลบางคลานอำเภอโพธิ์ทะเล เรานี่เองที่เป็นลูกหลานของหลวงพ่อเงิน และขอให้พวกเราทุกคนแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิทีเวทิตา เคารพและศรัทธาต่อหลวงพ่อเงินโดยการช่วยกันทำนุบำรุงพัฒนา ศาสนาและวัดบางคลานในทุกๆด้านให้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ในโอกาสที่ทุกท่านได้มาร่วมกันในกิจกรรมในวันนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งขออาราธนาอำนาจบารมีของหลวงพ่อเงิน ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้คณะกรรมการจัดงาน พี่น้องชาวตำบลบางคลานทุกท่าน รวมถึงผู้ที่มาเที่ยวงานในวันนี้หรือมาร่วมทำบุญในวันนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สำเร็จดังความประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลและเลิกแล้วผมขอเปิดงานการแสดงแสงสีเสียงประวัติและจริยวัตรหลวงพ่อเงินณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นอย่างสูงค่ะลำดับต่อไปจะได้เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้ให้เกียรติจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยนะคะขอกราบเรียนเชิญค่ะ หลังจากที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะท่านรังสรรค์ตันเจริญได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยเรียบร้อยแล้วนะคะจะได้เรียนเชิญท่านนะและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้สู่นะคะบาลัมพิธีที่แพด้านล่างนะคะ